ก็อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยเนาะวันนี้ทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Math or Die นะครับทุกคนนะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสถูกนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งผมขอทำการตอบกันเลยเนาะทุกคนเออ ซึ่ง เขาจะเราเนี่ยตอบคำถามคณิตศาสตร์นะครับเออถ้าเกิดเราตอบคำถามคณิตศาสตร์ถูกเนี่ยเราก็จะได้แต้มไปนะครับเออ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะรอคนก่อนละกันนะครับทุกคน มาทุกคนเนาะทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยตอบคำถามได้นะครับเราก็จะได้แต้มไปเนาะ เราก็จะมีโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมากขึ้นเองนะครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคำถามต่อไปกันดีกว่าเนาะคำถามต่อไปเนี่ยจะเป็นคำถามเออ อะไรเนี่ย สิบแปดหารสามหรอได้หกครับผม อืม ก็ง่ายๆสบายๆนะครับผมชิวๆเลยครับทุกคนเออ ก็รู้สึกว่าตอนนี้คนเนี่ยเขาก็ตอบ <laughs> มีคนตอบสี่ด้วยอ่ะห้าด้วย ไอ้คนที่ตอบสี่นี่มันคือยังไงเอ่ย มาทุกคนเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าครับผม ถ้าสมมติเราตอบผิดเนี่ยเราจะ ตายนะทุกคนเออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ตอบหรือเราหรือหรือเราตอบผิดเนี่ยเราก็จะ ตายเออทุกคน มาทุกคนรู้สึกว่าผมเนี่ยจะสามารถ ติดอันดับได้หรือเปล่าไปบวกสี่ได้สิบสองครับผม มาทุกคนตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวผมเองนำอยู่เว้ยทุกคน พอจะมีโอกาสที่จะชนะได้อยู่ คำถามต่อไปนะครับน่าจะเป็นคำถามแบบว่า หกบวกสามได้เก้าครับผม โคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะ รู้สึกรู้สึกว่าตอนนี้เหลือหกคนนะครับผมนะก็จะมีผมมีคนนี้เนาะทุกคนเออตามนี้ทุกคนเออตามนี้เลย มาทุกคนยี่สิบหารห้านะครับผมนะได้สี่ครับผม รู้สึกว่าผมเนี่ยจะสามารถติดอยู่อันดับที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับเออมาดูกันดีกว่าเนาะมาดูกันดีกว่า ขอแค่ว่าอย่าพลาดก็พอนะทุกคนเราให้เป็นโจทย์ที่ง่ายถ้าแต่ถ้าเกิดเราพลาดนี่มันก็โคตรแย่นะทุกคนหกสิบหารหกครับได้สิบเนาะ ถ้าเกิดสมมติเราตอบถูกเนี่ยมันจะได้เหรียญด้วยนะครับเออเหรียญตรงเนี้ยสามารถที่จะมาซื้อของตกแต่งเพิ่มเติมไปด้วยนะครับเออสามารถที่จะมาซื้อเอออะไรไม่รู้เออทุกคนแต่ว่ามันก็สามารถซื้อได้เออทุกคนเก้าบวกหกครับได้สิบห้า ก็จะมีบวกสิบบล็อกด้วยนะทุกคนซึ่งโอ้โหสี่สิบเก้า Robux แพงเหมือนกันทุกคนแพงเหมือนกัน ห้าคูณสองครับได้สิบเนาะทุกคน ตอบถูกกันเพียบเลยนะครับทุกคนนะตอบถูกกันแบบ เยี่ยมมากทุกคนเออ ลาวาค่อยๆสูงขึ้นนะครับเออ เจ็ดคูณหกครับได้ สี่สิบสอง อ่ะทุกคน มาต่อครับผมนะต่อต่อต่อ แปดบล็อกดิสลาว สองคูณเจ็ดครับได้สิบสี่ สามสิบหารสามครับได้สิบ รู้สึกว่าตอนนี้ครับผมนั้นจะเหลือสี่คนแล้วนะครับผมเออ หกคูณสองครับได้สิบสอง มาทุกคนเออ ลาวา สิบบล็อกเดี๋ยวทุกคนสิบบล็อกในรอบนี้ สิบห้าครับผมสิบห้า ถ้าสมมติถ้าสมมติเราตอบเร็วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้บล็อกเยอะขึ้นด้วยนะครับเออ รู้สึกว่าไอคนที่อยู่ข้างล่างสุดเนี่ยน่าจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน แต่ก็จะช่วยแต่ก็อยากให้เขาชนะเหมือนกันนะครับผมทุกคนสิบสองต่อสิบสองครับผมนะ ลาวาค่อยๆสูงขึ้นแล้วอ่ะ สงสารเขาอ่ะ <laughs> สงสารจริงๆนะเนี่ย เนี่ยทุกคนมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าเราวินกี่ครั้งเราตอบไปกี่ครั้งนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมคนนั้นตบตุยไปเรียบร้อยมาสิบหารสองได้ห้านะครับผม โหสงสารเบคอนคนนั้นมากเลยอะ แต่ก็ทำไงได้ในเมื่อเราไม่อยู่กับเขาเนาะทุกคนเขาเป็นคนที่ตอบเองเนาะเราก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ว่าต้องตอบอย่างนู้นอย่างนี้นะนะครับทุกคนนะเออ โอ้ โอเคครับตามไปอีกคนหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนนี้จะเหลือผมกับอีกคนนั้นนะครับผมนะทุกคนซึ่งว่าผมจะ รอดได้หรือเปล่าสิบลบสองครับผมนะได้แปด มาทุกคน รู้สึกว่า เฮ้ยเฮ้ย ผมน่าจะรอดครับทุกคนผมน่าจะรอด สี่ลบสามครับได้หนึ่ง มาทุกคนยาวๆเลยผมเล่นยาวๆเลยรู้สึกว่าคนนี้เขาก็เก่งเหมือนกันนะเก่งอยู่แหละ อุ้ยเกือบตุย ถ้าถ้าสมมติตอบผิดขึ้นมานี่ก็แบบว่าตุยนะ ไปหารสองได้สี่ ขอแค่ขอแค่อย่ากดผิดกันแล้วกันนะถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยตอบถูกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอุ้ย ผมได้มาทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบเหรียญนะครับผมนะผมอยู่ที่หนึ่งนะครับผมนะคุณผู้ชมเออ มาทุกคน เกมจะเริ่มในอีกสิบนาทีแล้วทุกคนเออเดี๋ยวเราไปดูกันกันดีกว่าเนาะว่าเกมต่อไปเนี่ยเราจะ สามารถชนะได้หรือเปล่าเนาะไปดูกันเลยดีกว่าครับไป มาครับทุกคนเนาะมันก็จะมีคำถามมาแล้วทุกคนรอบนี้ก็หนึ่งบล็อกนะทุกคนนะหนึ่งบล็อก สอง มาทุกคนผมผมผมได้มาทั้งหมดสิบสี่บล็อกนะครับ มาทุกคน รอบนี้ผมยังนำอยู่ทุกคนรอบนี้ผมยังนำอยู่เนาะห้าสิบสี่หารเก้าครับได้หกเนาะ มาทุกคน ถ้าสมมติผมตอบผิดเนี่ยไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าผมอยากตอบผิดไงเออเดี๋ยวมันจะดูแบบว่า เรากากไงเออทุกคนเราจะไม่ตอบผิดแล้วกันเนาะทุกคน เอาจริงๆนะผู้ชมมันก็ตอบถูกได้ทุกคนเพราะว่าทุกคนก็มีฝีมือในการคิดเลขอยู่นะครับทุกคนเออ สิบบวกเก้าครับได้สิบเก้าเนาะ แต่ละคนเริ่มไม่ธรรมดาแล้วนะครับแต่ละคนเนี่ยคือเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนสุดยอดจริงๆนะผมทุกคนสุดยอดมากๆแล้วก็นั่นแหละผมจะผมจะสามารถชนะได้อีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดผมชนะอีกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าผมก็จะได้แบบว่าเก่งไงเออเก่ง <laughs> มาไปไปหารสี่ครับผมนะได้สองครับผมนะทุกคนได้สอง รู้สึกว่าทุกคนจะตอบถูกหมดเนาะทุกคนเออตอบถูกกันหมดเลยอะเก่งมากๆ ลาวาเนี่ยค่อยๆเพิ่มระดับสูงขึ้นนะครับผมนะสี่สิบสองหารเจ็ดครับได้หก มาทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นคนตอบห้าด้วยนะครับเออ The lava is rising นะครับผมทุกคน มา แปดบวกเจ็ดครับได้สิบห้าเนาะ โอเคครับทุกคนลาวาเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคน มา ลาวาเลเวลวิส เจ็ดสิบสองหารเก้าครับผมนะได้แปดครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะตอบไปทั้งหมดสามสิบเอ็ด answer แล้วนะครับผมทุกคนคุณนี่โอ้โหนี่สามสิบแปด answer งั้นทุกคนก็จะมีพวกกล่องมีอะไรด้วยนะทุกคนแปดหารแปดครับได้หนึ่งเนาะ โอเคครับทุกคน มา งั้นเราไปดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันดีกว่าเนาะโจทย์ข้อสุดท้ายเนี่ย จะเป็นโจทย์อะไรนะครับทุกคนนะโจทย์สุดท้ายเลยดีกว่ามา โจทย์สุดท้ายครับ จะเป็นอะไรเอ่ยอยากรู้จริงๆสามบวกสิบครับได้สิบสามเนาะ อ่ะทุกคนก็พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมเนาะทุกคนก็คือแบบที่เราจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะทุกคนถามว่าง่ายไหมเอาตรงนั้นมันก็ ง่ายมากๆทุกคนเพราะมันแค่บอกว่าบวกลบคูณหารนั่นเองนะทุกคนเออมันก็แค่บวกลบคูณหารแต่ว่า บางคนก็อาจจะตอบผิดได้นะทุกคนเออ นะอ่ะโจทย์ข้อสุดท้ายเนาะเออเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าครับผมทุกคนเออ ก็ สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมนะทุกคนเออที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ